สวัสดีครับชาวลัคนาราศีตุลครับดวงชะตา 1-15 ตุลาคม 2565 มาครึ่งเดือนก่อนนะครับเพราะว่าในเดือนตุลาคมนี้เรียกว่าดาวเนี่ย ยกแผงเลยระหว่างครึ่งเดือนแรกกับครึ่งเดือนหลังนะดวงชะตามีเขาเรียกว่ามีเกณฑ์ในการพลิกผัน จากหน้ามือเป็นหลังมืออะไรต่างๆนานาฉะนั้นเอามาทีละครึ่งเดือนนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับอย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูง และคลิปนี้ครับผลิตภัณฑ์ขาวละออเลือกคุณภาพเลือกขาวละออคอลล่า500 plus นะครับเป็นคอลลาเจนสูตรพิเศษผสมสารสกัดเมล็ดองุ่นวิตามินซีและวิตามินอ e, เม็ดเดียวครบจบในสูตรเป็นชนิดเม็ดรับประทานง่ายไม่ต้องชงทำให้ไม่มีน้ำตาลหรือสารสังเคราะห์เพื่อให้รสชาติอื่นเจือปนนะครับ คอลลาเจนนี่ดีมากนะครับส่วนผสม ส่วนประกอบสำคัญของกระดูกเส้นผมเล็บเนื้อเยื่ออวัยวะต่างๆนะครับก็ทำให้ผิวหนังยืดหยุ่นนะ เติมเต็มผิวที่หย่อนคล้อยให้เรียบเนียนนะครับทำให้ผิวดูอิ่มน้ำเปล่งปลั่งอ่อนกว่าวัยและยังแก้ปัญหาเรื่อง UV ได้ด้วยช่องทางการขายก็ขาวละออช็อปครับขาวละออลาซามอช้อปปี้เจดีเซ็นทรัลขาวละออแอดไลน์ขาวละออเภสัชเฟซบุ๊กขาวละออ .com เว็บไซต์อย่างเป็นทางการอ่ะ เนี่ยครึ่งเดือนแรกสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะดาวย้ายแค่3ดวงนะแต่ก็เป็นดาวที่สำคัญ นะครับ3ตุลานี้ย้ายถึง2ดวงนะครับคือพระอังคารกับพระพุธนะครับย้ายวันที่3ตุลาคมนะครับ อังคารยกเข้าสู่ราศีมิถุนนะย้ายจากราศีพฤษภภพมรณะโล่ง <laughs> โล่งเลยนะดาวพุธครับย้ายจากราศีสิงห์เข้าสู่ราศีกันวันเดียวกันครับ3ตุลาและดาวพระเกตุครับ ย้ายเข้าสู่ราศีธนู4ตุลาคมอ่ะเป็นยังไง ลัคนาราศีตุลดาวประจำตัวของท่านคือดาวศุกร์ดาวศุกร์เนี่ยย้ายเข้าภพวินาศมาตั้งแต่วันที่28กันยาแล้วนะครับ ทีนี้เข้าสู่ภพวินาศเนี่ย อันนี้ก็ต้องบอกว่าทายในชั้นเดียวก็ต้องบอกว่า มันมีความเสียหายภพวินาศแปลว่าเบื้องหลัง พังทลาย อะไรที่มันเป็นลับๆแอบซ่อนนะฉะนั้น ชาวลัคนาราศีตุลตั้งแต่ปลายเดือนกันยายนนะก็ เก็บเนื้อเก็บตัวนะทำอะไรที่มันโฉงชางเปิดเผยนักจะไม่ดีนะครับ ต้องรอสักนิดนึงครับนะเพราะว่าดาวอาทิตย์เองดาวเจ้าเรือนลาภะเองก็โคจรเข้าภพวินาศเช่นเดียวกันนะครึ่งเดือนแรกนี่เรียกว่า ยังเขาเรียกว่าต้องอึดอัดไปก่อนสำหรับชาวลัคนาราศีตุลเนาะคือภพวินาศมันแปลว่า มันไม่ได้แปลว่าเสียหายหรือเจ๊งอย่างเดียวนะมันแปลว่าเบื้องหลังแอบซ่อนเก็บเนื้อเก็บตัวการวางแผน ฉะนั้นตัวเองไปอยู่ในภพวินาศเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่ต้องคิด วางแผนนะครับทำอะไรต้องค่อยพิจารณา อย่าเพิ่งทำอะไรแบบโฉงชางเรื่องสำคัญในชีวิตเนี่ยขอให้คิดเยอะๆก่อนนะครับอย่าเพิ่งแบบตัดสินใจด้วยความรวดเร็วนะจะเขาเรียกว่าจะมีปัญหาได้นะครับ ทีนี้ รอวันที่3ตุลาคมครับ พอ3ตุลาคมปุ๊บเนี่ยดาวพระพุธดาวเจ้าบ้านเนี่ยเขาจะโคจรเข้ามาเป็นเกษตรและเป็นมหาอุด เขาจะช่วยดึงดาวอาทิตย์กับดาวศุกร์เนี่ยให้ดียิ่งขึ้น ดาว3ดวงนี้เขาเรียกว่า3สหายนะไม่ใช่คู่มิตรนะ3สหายนี่เพราะว่าเขาเป็นดาวกลุ่มดาวพระเคราะห์วงใน นะครับอยู่เขาเรียกว่าอาทิตย์ใช่ไหมพุธศุกร์แล้วก็โลกมนุษย์ นี่ฉะนั้นเขาอยู่ในพระเคราะห์วงในเขาจะเดินไปด้วยกันเนี่ย3ดวงเนี่ยเขาจะเดินห่างกันไม่เกิน3ราศีนะดาวพุธเนี่ยจะอยู่หน้าอาทิตย์ได้ไม่เกินหน้าหลัง ดาวศุกร์เนี่ยจะอยู่ห่างจากอาทิตย์ได้ไม่เกินเนี่ยโยกหน้าโยกหลัง3ราศีเท่านั้นนะครับงั้นเขาก็จะอยู่ด้วยกันนั้น พวกนี้มาด้วยกันไปด้วยกันนะเป็นดาว3สหายฉะนั้น3สหายเนี่ย เขามาอยู่ด้วยกันอย่างนี้ ดวงใดดวงหนึ่งได้คุณภาพดีจะดึงอีก2ดวงให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับจริงๆแล้วดาวอาทิตย์ก็ไม่ได้เสียหายเพราะว่าดาวอาทิตย์นั้นอยู่ที่ราศีกันย์เล็งดาวพฤหัส ส่องแสงไปยังดาวพฤหัสดาวพฤหัสก็สะท้อนแสงกลับมาเนี่ยดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นมิตรกับครูครับนะทำให้ปัญหาอุปสรรคของท่าน ที่อึดอัดเจอมาเนี่ยมันจบลงได้สำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะปัญหาที่คาราคาซังมาจะเริ่มดีขึ้นนะครับโดยเฉพาะเมื่อดาวพุธโคจรมาอยู่ในเรือนเกษตรภพวินาศเป็นทั้งเกษตรและมหาอุด นะวินาศเนี่ยความหมายไม่ดี นะ ความหมายไม่ดีมากกว่าดี นะครับแต่เมื่อดาวเจ้าเรือนเขาเข้ามาดาวเกษตรซึ่งเป็นดาวพุธเนี่ยจะทำให้ดาวความเป็นวินาศเนี่ยมันจบลงแล้วมันพลิกฟื้นขึ้น นะไม่ว่าจะเป็นอริมรณะวินาศเนี่ยถ้าเป็นเกษตรเนี่ยดีหมดเช่นดาวพฤหัสเนี่ยดาวเจ้าเรือนอริถูกไหม อริเป็นเกษตรก็หมายถึงว่าในช่วงนี้ปัญหาอุปสรรคของท่านสามารถที่จะ สำเร็จแก้ไขปัญหาลงได้ เพราะไม่มี ดวงชะตาไหนครับที่ไม่เจออุปสรรคปัญหาในชีวิต นะเจอมากเจอน้อยเจอหนักเจอหนายิ่งคุณภาพชีวิตสูงมากเท่าไหร่ ถูกไหม ก็ยิ่งเจอปัญหามากเท่านั้น นะ คนรวยร้อยล้านก็มีปัญหาของคนรวยร้อยล้านครับ นะ คนธรรมดาพื้นฐานกินเงินเดือนใช้ชีวิตทั่วไปชนชั้นกลางก็มีปัญหาแบบชนชั้นกลางทั่วไป นะครับฉะนั้นทุกอย่างมันมีปัญหาที่มันสมดุลและสมบูรณ์ ทุกผู้ทุกคน แต่ชาวลัคนาราศีตุลช่วงนี้ปัญหาที่เจอจะจบลงได้ จะจบลงได้ด้วยอะไรด้วยปัญญาเพราะว่าพฤหัส เป็นดาวแห่งความรู้คุณธรรมและปัญญาครับ ฉะนั้นก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีแล้วดาวพฤหัสเพ็ญ เพราะว่าดาวอาทิตย์เนี่ยส่องแสงมาถึงดาวพฤหัสนะเป็นคู่มิตรกันฉะนั้นดาวพฤหัสเพ็ญเนี่ยให้คุณสูงมาก นะครับก็ถือว่าดีงั้นไอ้ปัญหาเลวร้ายอะไรต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นเนี่ยแป๊บเดียวครับ3ตุลาคมนี่ทุกอย่างมันจะเคลียร์หมดเลยเพราะว่าดาวพระพุธเขาเข้ามาเขาเข้าบ้าน นะเหมือนเจ้าของบ้านเขาเข้ามาแล้วเขาจะเคลียร์ปัญหาทุกอย่างความวินาศนะและส่งผลเป็นเรื่องอุปสรรคปัญหาอะไรต่างๆนานาฉะนั้นตัวท่านอยู่ตรงนี้ ไม่ได้เสียหายนะดาวศุกร์คือตัวของท่านอยู่ตรงนี้ไม่ได้เสียหาย เพราะได้พระพุธซึ่งเป็นคู่ธาตุเนี่ยส่งเสริมนะแล้วดาวพุธดาวศุกร์เขาเป็นคู่ธาตุน้ำ นะคู่ธาตุน้ำเมื่ออยู่ในราศีธาตุดินเนี่ยน้ำกับดินก็ส่งเสริมกันดีนะราศีกันเป็นราศีธาตุดินนะครับก็ถือว่าตรงนี้ไม่ได้เสียหายเลยนะและยิ่งครึ่งเดือนหลังเนี่ยเดี๋ยวพอดาวพุธดาวศุกร์ดาวอาทิตย์โคจรเข้าทับลัคนาเนี่ยโอ้โห ถือว่าใช้ได้นะถือว่าดีขึ้นอย่างชัดเจน ทีนี้มาดูเรื่องการเงินสักนิดหนึ่งที่ผ่านมาการเงินตกมรณะแถมไปอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูซะด้วยเห็นไหม ดาวอังคารเนี่ย วันที่3ตุลาเช่นเดียวกันครับดาวอังคารโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีมิถุน ดาวอังคารเป็นดาวการเงินของท่านดาวอังคารคือดาวคู่ครองของท่าน นะครับ ที่ผ่านมาลัคนาราศีตุลนะนอกจากจะเจอราหูเล็งลักแล้วนะครับ ดาวเจ้าเรือนปัตตนิเนี่ย ยังตกมรณะด้วยตอนนี้ดาวเจ้าเรือนปัตตนิและดาวการเงินปัตตนิคือคู่ครองการเงินก็คือดาวอังคารเป็นดาวที่ว่า อังคารเนี่ยครองสองเรือนพิจิกด้วยเมษด้วยฉะนั้น ทั้งเรื่องคู่ครองและเรื่องเงินทองเป็นเรื่องเดียวกัน ฉะนั้นชาวลัคนาราศีตุลตอนนี้เรื่องของคู่ครองและเงินทองดีขึ้น เพราะดาวอังคารย้ายจากภพที่8ซึ่งเป็นพินทุบาทด้วยนะเสียหายย้ายมาอยู่ภพที่9ภพสุภะความเจริญรุ่งเรืองนี่ ดาวอังคารเป็นดาวธาตุลม เมื่อธาตุลมไปอยู่ในราศีมิถุนซึ่งเป็นราศีธาตุลม ถูกธาตุครับ ถือว่าถูกธาตุฉะนั้นการเงินของท่านเป็นไงคล่องตัวมากยิ่งขึ้นนะ ซื้อง่ายขายคล่องนะหยิบจ่ายใช้สอยอะไรก็ดูยังไม่ติดขัด จากที่ผ่านมาตกมรณะนะ หนักเลยนะเนี่ยและดาวศุกร์เนี่ยดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนมรณะดันมาตกวินาศซะด้วยเนี่ย ตอนนี้ดาวอังคารเขาย้ายมาแล้วนะครับย้ายมาอยู่ที่ราศีมิถุนซึ่งถือว่าเป็นเกณฑ์ชะตาที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะเอาการเงินดีขึ้นอันนี้ขอแสดงความยินดีก่อนนะการเงินดีแล้วนะการปัญหาอะไรความมั่นคงจริงๆยังมีอยู่สูงครับไม่ต้องกลัวเพราะว่าดาวเสาร์นั้นเป็นเกษตรดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ พันธุคือหลักทรัพย์มันมีความมั่นคงนะเพียงแต่ว่าที่ผ่านมา เรื่องปัญหาเกี่ยวกับเงินเรื่องปัญหาเกี่ยวกับความรักเนี่ยอาจจะมีปัญหารุมเร้าใช้เงินเก่งใช้เงินในแบบที่อาจจะเป็นลักษณะที่ว่าจำเป็นต้องใช้ หรือว่าใช้ไปแบบ ค่อนข้างเยอะนะใช้เงินเก่งอะว่าง่ายๆนะครับแต่มันก็ไป แต่นี้มันแยกย่อยไปแต่ละคนเนาะเราไม่สามารถรู้ว่าเหตุปัจจัยในการใช้จ่ายเงินของท่านเนี่ย มันเป็นการใช้จ่ายเงินแบบใช้เงินเก่งมีคุณภาพหรือเปล่าบางคนโอ้โหไหลเป็นน้ำเลยแล้วไม่ได้อะไรกลับมานี่ก็ต้องเขาเรียกว่ามันจะดีขึ้นแล้วแหละนะแต่ที่ผ่านมาถ้าท่านใช้เงินไปเกี่ยวกับเรื่องของการ ก่อร่างสร้างตัวหรือลงทุนเนี่ยอันเนี้ยมันก็ต้องรอผล ให้มันย้อนกลับมาถูกไหมทีเนี้ยภาพรวมการเงินคือดีขึ้นครับสำหรับชาวลัคนาราศีตุลฉะนั้นเรื่อง เสียหายเรื่องวิบัติเรื่องพินาศเรื่องวินาศอะไรทั้งหลายเนี่ยมันจบเลยตั้งแต่ต้นเดือน การที่ดาวพุธเข้ามาเป็นเกษตรเนี่ยดูดีเพราะอะไรเพราะนี่ไงอังคารเข้าสู่เรือน พุธ นะราศีมิถุนเนี่ยบ้านของดาวพุธอังคารเข้าสู่บ้านของดาวพุธดาวพุธเข้ามาเป็นเกษตรและเป็นมหาอุด และตำแหน่งนี้ดีครับจากที่ว่า ทายว่าเสียหายพังทลายมันกลายไปว่าเป็นแบล็คหนุนหลังเลย เนี่ย ดาวพุธพอมาเป็นเกษตรเป็นอุดอยู่หลังลัคนาแบบนี้กลายเป็นเขาเรียกว่ามัน ปัญหามันจบสิ้นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นแรงผลักดันให้ท่านเดินไปข้างหน้า มุมเนี้ยเขาเรียกว่ามุมดีก็คือมุมของการหนุนหลังแต่มันจะดีได้อย่างไรก็คือดีเพราะดาวพุธมาเป็นเกษตรไง นะครับและมันดึงให้ดาวอาทิตย์ดาวศุกร์ดีเพิ่มขึ้นไปด้วยนะครับแล้วปัญหาต่างๆก็อย่างที่บอกทิศทางแก้ไขได้ เกิดที่ว่ามันคิดไม่ตกมันตั้งนานปัญหานี้มันจะแก้ยังไงเครียดมาตั้งนานเนี่ย จบแล้วนะด้วยความที่อยู่ๆก็คิดได้เพราะดาวพฤหัสเพนนะดาวพฤหัสเพนดาวพฤหัสตำแหน่งดีในดวงชะตา แถมดาวเกต 4 ตุลาดาวเกตกุมดาวเสาร์อยู่เนี่ยมันส่งผลให้ชาวลัคนาราศีตุลคิดมาก นะคิดมากเรื่องความมั่นคงคิดมากเรื่องการสร้างเนื้อสร้างตัวคิดมากในเรื่องของครอบครัว หรือหลักทรัพย์ปัญหาเกี่ยวกับบ้านรถที่ดินเนี่ย ตอนนี้ดาวเกตคลายจากดาวเสาร์ นะ ก็ทำให้ดาวเสาร์เนี่ยมีคุณภาพดีขึ้นดาวเกตเข้ามากุมกับดาวเสาร์อ่ะมันกระตุ้นดาวเสาร์ให้มันเรียกว่าทำงานหนักขึ้นนะดาวเสาร์คือดาวแห่งความเครียดดาวเสาร์คือดาวแห่งความทุกข์ นะครับข้อดีมันก็คือเรื่องของความมั่นคงแหละเพราะดาวเสาร์อยู่ในภพที่4เนี่ย เป็นนระอุดมเกณฑ์นะนระคือโสโรเนี่ยวุโธชีโวสุโกเล่าสหัตตนุพันธุเคราเอาปัตตนิและลาภานะครับก็ถือว่าดาวเสาร์เนี่ย ทำงานเต็มที่แล้วตอนนี้นะไม่มีดาวเกตมากระตุ้นมากวนและดาวเกตเข้าสู่ราศีธนูบ้านของพฤหัสพฤหัสเป็นเกษตรจบเลยนะเนี่ยท่านจะมีเกณฑ์เรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ดาวเกตเนี่ยมาอยู่โยกหน้าดวงชะตาแบบนี้ถือว่าดีแถมดาวเกตเล็งดาวอังคารการเงินของท่านด้วยก็จะทำให้ครึ่งเดือนแรกของชาวลัคนาราศีตุลนะ พลิกฟื้นขึ้นมานะครับจากที่แย่ที่ผ่านมาตกมรณะตกวินาศอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะครบถ้วนนะ2 เดือนที่ผ่านมาเรียกว่าชาวลัคนาราศีตุล งอมพระรามเลยเพราะดาวก็เรียกว่าเข้าอลิมรณะวินาศครบถ้วน นะ เขาเรียกว่ามุมร้ายหรือว่าทุสถานภพเนี่ยมีดาวสถิตอยู่ครบถ้วนนะครับ แต่ปัญหามันเริ่มแก้ไปทีละจุดทีละจุดทีละจุดนะจุดแรกก็เพราะว่าดาวพฤหัสเขาเป็นเกษตร ไอ้ปัญหาอุปสรรคอะไรเนี่ย มันคลายตัวลงแล้วพอดาวพฤหัสเพ็ญดาวอาทิตย์โคจรเข้ามาเนี่ยก็ทำให้นั่นแหละจุดสิ้นสุดของปัญหานะครับเป็นจุดที่คิดได้ผ่อนคลายสบายอกสบายใจ อังคารเนี่ยอยู่มา2 เดือนเนี่ยพฤษภนะย้ายเข้าสู่มิถุนและการเงินคล่องตัวการเงินเริ่มมีทางไปได้ เรื่องความรักคู่ครอง ก็เหมือนจะมีทางออกอยู่ประมาณหนึ่งแต่ตรงนี้ มองไปล่วงหน้านะมองไปล่วงหน้าเนี่ยก็แหมครึ่งเดือนหลังจะมีความพลิกผันเล็กน้อยในเรื่องคู่นะครับแต่เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับอ่ะแต่ว่าเรื่องการเงินเนี่ยดีแล้วนะครับคล่องตัวขึ้นและทุกอย่างมันจบที่ดาวพุธ เป็นเกษตรตรงนี้นะครับทำให้เรื่องความเสียหายเรื่องปัญหาอะไรต่างๆนานาจบสิ้นสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะครับในช่วงครึ่งเดือนแรกก็เป็นช่วงที่เรียกว่าทำตั้งหลักใหม่ทำตัวสบายๆนะครับเรื่องดีเรื่องร้ายเดี๋ยวจะมาเยอะแต่ชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยหลังพ้นเดือนตุลาไปนะชีวิตจะเข้าสู่โหมดบวกจะเข้าแดนบวกเข้าใจไหมจะเข้าแดนบวกแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะยิงยาวไม่ต้องกลัวและดีไปจนถึงปีหน้านะ ใบให้นิดหนึ่ง3 เดือนสุดท้ายโอเคเลยครับสำหรับชาวลัคนาราศีตุลแล้วปีหน้าจะเป็นปีที่ดีมากครับสำหรับชาวลัคนาราศีตุลปี66เดี๋ยวดวงชะตาแบบรายปีจะยกมาให้ท่าน ดูนะครับขอไปทำการบ้านแบบละเอียดละเอียดสักนิดหนึ่งนะครับก็ขอให้ชาวลัคนาราศีตุลนะมีกำลังใจนะตอนนี้มันพ้นจังหวะที่เหนื่อยหนักสาหัสมาแล้วนะครับตอนนี้เขาเรียกว่า พักฟื้นก่อนเก็บเนื้อเก็บตัว คิดอ่านทำอะไรเนี่ย วางแผนให้รอบคอบ มันเป็นช่วงจังหวะที่วางแผนให้รอบคอบ แล้วพอผ่านครึ่งเดือนหลังไปจนถึงเดือนพฤศจิกาปั๊บเนี่ย เดี๋ยวจะเอาเรื่องราวมาฝากว่าท่านพร้อมจะลุยได้หรือยังนี่ถ้างั้นก็ ฝากประชาสัมพันธ์สักนิดนึงท่านอยากจะเรียนรู้เรื่องดวงดาวด้วยตัวเองก็สามารถมาเรียนได้นะครับเปิดคอร์สโหราศาสตร์ไทยวันอาทิตย์นะครับเริ่มตุลาคมนี้เลยนี่จะได้เรียนแล้วเอาไปวางแผนชีวิตได้นะ เรียนจบได้ใบประกาศจากสมาคมสามารถไปนะไปประกอบอาชีพก็ได้นะครับหรือว่าจะไปเขาเรียกว่าไปใครเราจะไปดูดวงใครเราบอกเฮ้ยเรามี certificate มีใบประกาศนียบัตรครับไม่ต้องกลัวนะ จากสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินี่นะครับไม่ธรรมดา ติดต่อที่เบอร์โทรและไลน์นี้ได้เลยนะครับรายละเอียดเดี๋ยวจะส่งให้ในทางไลน์เพราะว่า เดี๋ยวจะเสียเวลาดูคลิปนะครับก็สนใจเข้ามาเรียนได้เบอร์โทรนี้ไลน์นี้นะครับติดต่อมาได้เลยเดี๋ยวจะส่งรายละเอียดให้นะครับมีทั้งแบบชั้นเรียนและออนไลน์นะครับสนใจก็สามารถสมัครกันเข้ามานะครับสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะคนลัคนาราศีตุลเนี่ย ลูกศิษย์เนี่ย ลัคนาราศีตุลเยอะที่สุด <laughs> ชอบเรื่องโหราศาสตร์นะไม่รู้เป็นยังไงอ่ะยังไงก็ลองพิจารณามาดูแล้วกันนะครับก็ขอขอบคุณนะแล้วก็ชาวลัคนาราศีตุลทั้งหลายก็ขอให้ประสบผลสำเร็จนะสิ่งดีๆกำลังเข้ามาครับสิ่งร้ายๆขอให้จบไป ที่สำคัญที่สุดท่านต้องมีกำลังใจนะครับเริ่มจะดีแล้วสำหรับชาวลัคนาราศีตุลคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ